ศึกเพชรเกียรติเพชรที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับโดยพันตรีหญิงพนิชชาธีระเดชพงศ์นะครับ มาดูสปรินเตอร์แป๋งกองปราบเจอกับเพชรอพิมลศรี หรือเพชรลูกมะขามหวานนะครับ ล่าสุดนี้ทางด้านของเพชรอพิมลศรีครับเอาชนะสปรินเตอร์มา เพิ่งไปคว้าแชมป์ เอเชียนบีชเกมมานะครับ ในนามทีมชาติไทยครับสปรินเตอร์แป๋งกองปราบ ศึกเพชรเกียรติเพชรอังคารที่สี่ตุลาคมครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับยอดเก็บได้หนึ่งล้าน เจ็ดหมื่นสามพันสี่สิบ บาทต่างชาติแปดสิบคนครับ กรรมการธนงพุ่มพาณิชย์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทียกสามครับปล่อยตัวมา ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่สปรินเตอร์ต่อ สองหนึ่ง ครับ เดินเปิดเกมครับเพชร ก็ชกกันมาจนจำกลิ่นตัวกันได้แล้วครับ ก็ชกกันมาสองครั้งนะครับเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็เพชรเอาชนะมาในไฟล่าสุดครับ กระทุ้งซ้ายเอาเด้งตีซ้ายโต้ครับเพชร สอดในไม่ได้ครับกรรมการแยก แข้งซ้ายหลุดครับ แข้งซ้ายมาเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้าย เพชรนี่เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับ ค่าตัว เจ็ดหมื่น บาทครับ สปรินเตอร์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ ชาวกรุงเทพมหานครครับ เตะซ้ายไม่เข้าครับโดนยกบังได้ เตะหลุดครับเจอแข้งซ้ายครับอือ โอ้พอเตะหลุดแล้วโดนเลยครับพยายามเด้งตีครับเพชร ตั้งแขนไว้ครับสปรินเตอร์ตั้งแขนแล้วแทงเข่ามีเสียงโห่เพชรปรับปลายนะครับ โอ้ยยัดไส้ครับ ถีบถีบแล้วโต้ด้วยแข้งซ้ายครับเกี่ยวแล้วคืนมาด้วยซ้ายครับ เนี่ยครับเตะแข้งซ้ายเตะไม่เข้าครับเนี่ย โอ้แล้วเจอซ้ายของสปรินเตอร์ ฉายาของเขาก็คือซ้ายจรวดรางครับ วางซ้ายครับเพชร ซ้ายเจอซ้ายแหละครับเจอซ้ายมา เล็กกว่านะครับแต่ว่าต่อยกันพิกัดเข้านะครับ ต้องเปิดเกมเดินเข้าชนครับ เนี่ยครับแข้งซ้ายของเพชรวันนี้โดนเก็บอาวุธหมดเลยครับเนี่ยครับ เตะไม่ค่อยเข้าซะแล้วครับ เนี่ยครับเตะไม่เข้าครับ โดนเก็บอาวุธได้ ขวาหลุดเอาเจอแข้งซ้ายเตะส่งเข้ามุมไปเลยครับมีเสียงโห่ขึ้นมาครับโห่เพชรอพิมลศรีครับ เอาละครับยกที่สี่ครับ ต้องลุยหนักแล้วนะครับเพชรตลาดหลักทรัพย์ในยกสี่นี่ปล่อยตัวมานี่ อยู่ที่ทางด้านของสปรินเตอร์ครับต่อ ห้าหนึ่ง ครับ เสียงโห่ก็ดังขึ้นมาเรื่อยๆครับ แข้งซ้ายครับเพชร เนี่ยครับแข้งซ้ายนี่เตะไม่เข้าครับอาเก็บอาวุธได้เหมือนกันครับเพชร แต่แข้งซ้ายเตะไม่เข้าเลยครับ โดน ยกบังหมดเอาเด้งตีซ้ายครับสปรินเตอร์ เพชรเด้งตีซ้ายคืน เสียงโห่ดังขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้ไม่เชียร์แล้วครับ ก็พยายามอยู่นะครับเพชรแต่ว่าแฟนมวยนะไม่เชียร์ซะแล้วโห่จะให้ให้ไล่ครับ ถีบขวาไว้ครับสปรินเตอร์แหมเพชรแข้งซ้ายนี่เตะก็เตะไม่เข้าจริงครับอ่าเจอแข้งซ้ายครับ ซ้ายอีกทีหนึ่ง หมัดหน้าหงายอีกโอ้เจอขวาอีกทีหนึ่งครับ แข้งซ้ายเอาละครับเข้าตั้งใจเปิดซี่โครงรับนะครับเกี่ยวแล้วก็คืนครับ แข้งซ้าย แลกหมัดครับ แทงเข่า ขวางไว้พยายามจะสอดใน รวบอืมกรรมการแยกออกมาครับเกมอึดอัดมากครับ ทำอะไรได้ไม่ถนัดนักนะครับทางด้านของเพชรอพิมลศรีครับ ซ้ายไปปลายเท้าเจอนี่ขึ้นก้านคอเลยครับอืมแล้วมีปักศอกซ้ายอีก เอาเตะไม่โดนอีกครับอืม ทำอะไรก็ไม่ดีไปหมดแล้วครับตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะมินเมเหลือเกินครับเพชร แลกหมัดครับ อ่านี่ครับแข้งซ้ายนี่เตะไม่ขึ้นเลยครับ โอ้เจอก้านคออีกแล้วครับ โอ้ เตะไม่ขึ้นพอเตะสูงปุ๊บก็โดนดึงคนละสมีแข้งอีก โอ้สถานการณ์ลำบากมากครับตอนนี้เพชร ในก็ตีได้ไม่ถนัดนักนะครับ แต่ว่าก็ต้องชมสปรินเตอร์ด้วยครับวางเกมมาดีมากวางเกมเนี้ยบเลยครับหมดยกสี่ครับ มีอัดฉีดหนึ่งแสนนะครับจากเสียแขกครับ ทางด้านของเพชรอพิมลศรี คือ คู่นี้ต้องบอกว่าเสียแขกนี่โอ้โหใจใจกว้างอย่างกับทะเลครับ คือก็ตามเชิงนี่ก็ไม่น่าเล่นแหละครับเพชร แต่ว่าเสียแขกเล่นครับแล้วก็เอาเงินที่ได้ทั้งหมดมาอัดฉีดทางด้านของเพชรครับเพื่อไม่ให้เด็กโดนไล่ครับ คือบางทีบางครั้งนักมวยตั้งใจดีนะครับแต่ว่าเกมมันสู้ไม่ได้มันก็ต้องสู้ไม่ได้แหละครับ อ่า น่าจะเป็นสภาพร่างกายครับไอ้คิดชั่วคงไม่คิดชั่วแน่นอนแล้วครับเพชร สถานการณ์ลำบากแล้วครับตอนนี้ มันหาช่องจอลำบากครับนี่ครับไม่รู้จะไปยังไงครับหมัดก็คล่อมไปคล่อมมาแข้งซ้ายก็ไม่ถึงอีก โอ้ยิ่งโหกันใหญ่ครับไอ้คนโหนี่ก็ รออยู่ครับรอกรรมการจะยุติครับ แต่ว่ากรรมการธนงพุ่มพานิชยังนิ่งอยู่นี่ครับแข้งซ้ายเตะไม่ถึงครับแม้พอเตะถึงก็ติดการ์ด ท้ายๆนะครับหมดยกสุดท้ายครับ หมดยกสุดท้ายคะแนนคงจะไม่มีปัญหาแล้วครับห้าสิบต่อสี่สิบเจ็ด สามเสียงเลยครับอนันต์เปี่ยมสุคนสินชัยรัศมีเฟื่องแล้วก็ภัยรัตน์ดิษฐาพร ชูมือไปที่สปรินเตอร์แป๋งกองปราบนะครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ